รถใหม่มาแล้วครับ
เหรอ
กับเป็นรถติดปืนครับ
แล้วก็เสีย
เยอะเกิน
อ้าวอ้าว เอาแล้วรถผม
เขาแบ่งแก้หมดเลย
จะกดยิงรัวให้ดูครับ
ยัง
ร้อนว่ะทำไมหน้าต่างเปิดแค่นี้อ่ะ
มาทดสอบความแรงของรถกันครับ แรงมากๆเลยสำหรับปืนของรถทหารครับ สงครามโลกครั้งที่สี่จะมีรถคันนี้ออกไปยิงกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย